มาพาทุกคนไปดูร้านขนมเด็ดๆ วันนี้แอมรวมไว้สามร้าน
ก็คือที่นี่เขาจะเป็นแบบตักลูกละสิบบาทเนาะแล้วก็สามารถตักเครื่องได้ไม่อั้นเลย
มีคนมาคอมเมนต์ว่า พี่ตักท็อปปิ้งแบบ
ไม่สะใจหนูเลยอ่ะ
อ่ะ หนูมาดูใหม่นะลูกนะ สะใจไหมลูก
เพิ่งเคยได้ยิน
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันดูน่ากินมากเลย
ทั้งตัวฝอยทองทั้งตัวไอ้ครีมของเขาอ่ะมันไม่หวานอ่ะแล้วมันกินได้เรื่อยๆคือถึงได้บอกไงว่ากินไปแป๊บเดียวหมด
อาชนชน
อ่า
เข้าปากไปแล้วเมื่อกี้
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ ไอแอมพากินนะคะ วันนี้เราสองคนจะมาพาทุกคนไปดูร้านขนมเด็ดๆ วันนี้แอมรวมไว้สามร้าน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีที่ไหนบ้าง ตอนนี้แอมอยู่ที่หน้าเทศบาลศรีราชา
ตรงนี้เลย
เดี๋ยวเราไปร้านแรกกันเลยดีกว่าว่าเป็นอะไร ไป มาแล้วนี่ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านราชาไอศครีมมันจะเด็ดแค่ไห่นเดี๋ยวเราเข้าไปเล
ใช รู้สึกว่าไอศครีมรสจะรสชาติมีให้เลือกเยอะมากใช่ไหม
ย แล้วก็ที่สำคัญไอติมลูกละสิบบาท
ใช่ถูกมาก
ท็อปปิ้งตักฟรีนะจ๊ะไปะ นี่เลย
อืม
มี
สวัสดีค่ะ
ไอติมรสไหนแนะนำบ้างคะ
มีไข่เค็มมาครับ
ไอติมไข่เค็ม นี่ทุกคนให้ดู
ไข่เค็มไอติมทราย
ไอติมไอติมทรายคือยังไงคะ
ไอติมโบราณนะครับ
อ๋อ เป็นไอติมโบราณ
ต้นต้นฉบับของไอติม
มีราคาเท่าไหร่บ้างคะ
มียี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบครับ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบก็คือลูกละสิบบาทถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เอาเอาถ้วยขนาดไหนดี
สี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบ
อ๋อ
งั้นขอถ้วยเล็กสุด
ของแอมเอาเป็นอ่ะไข่เค็มหนึ่งค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ไอติมทราย
ไอติมสายใช่ไหม
เนาะ
ก็คือที่นี่เขาจะเป็นแบบตักลูกละสิบบาทเนาะแล้วก็สามารถตักเครื่องได้ไม่อั้นเลย
นี่
อืม
อืม
ไข่เค็ม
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 เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ย
เปิดเที่ยงจะถึงเริ่มเก็บเริ่มเก็บสามทุ่มครับ
อ๋อเปิดตั้งแต่เที่ยง
ทยอยเก็บ
แล้วก็ทยอยเก็บตั้งแต่สามทุ่ม
อ่านี่เดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อนตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่นี้เลยพริกแต่
อะไรบ้าง ถั่วเผือกมัน
ได้เปลือกมัน
แปะก๊วยสับปะรด พุทรากล้วย ถั่วข้าวโพดเฉาก๊วย
ได้เยอะมากแล้วก็มีอันนี้ด้วย
ฝอยทองขนมปัง ฟักทอง
อ่าลองลอง
ตักเลยนะ
เลยครับตักเลย
คือท็อปปิ้งตักไม่อั้นก็คือตักได้เลยตามใจฉัน
เท่าไหร่ครับ ห้าสิบ
ให้มันอยู่ในถ้วยใช่ไหม ค่ะ
อืม เออตักเหมือนตักบุฟเฟ่ต์นะตักกันได้เลยนะ
แล้วก็มันมันได้สามลูกเหรอ
หมดแล้วมาตักเพิ่มได้ไหมงานบุฟเฟ่ต์
เต็มยัง
ใช่ป่ะใช่ของ
มันไม่ทุกอย่างนะ เอาที่อยากกิน อืม
คาราเมลหรือเปล่า
ใช่ อืม ใส่อันนี้เป็นสีสันนิดนึง
เออน่ากินนะ อันนี้เหมือนน้ำตาลปะน้ำตาลแบบคาราเมล น่าทานมากเลยอ่ะสามสิบบาทคุ้มมาก
เรามาต่อคิว นี่เหมือนใช้อันเนี้ยแล้วมันทำให้เราใส่ท็อปปิ้งได้เยอะขึ้นอ่ะ มันยัดลงไปได้
อันนี้คือเราตักกลัวไม่คุ้มใช่ปะสามสิบบาทแต่ว่าเต็มคาราเบล
ไม่คุ้ม ท็อปท็อปท็อปปิ้งประมาณห้าสิบ ตอนนั้นถ่าย TikTok มีคนมาคอมเมนต์ว่า พี่ตักท็อปปิ้งแบบไม่สะใจหนูเลยอ่ะ อ่ะ หนูมาดูใหม่นะลูกนะ หนูมาดูใหม่นะลูกนะ
ขนาดนี้
อ่ะ สะใจไหมลูก อืม
นันชอบ
ฟังอร่อย
นี่เออฟัก
ปกติยังไม่เคยหากินที่ไหนเนาะ อันนี้ในศรีราชาเนี่ยเพิ่งเจอที่นี่ที่แรก
อืม ไอติมทรายบอกเลยว่าทุกคนต้องลองนะเพราะว่ามันเป็นไอติมโบราณหากินยากเพราะเมื่อก่อนอะมันทำยากมันต้องทำมือคุณลุงก็บอกว่ามันต้องทำยังไงก็ไม่รู้กว่าจะได้มาเป็นไอติมทรายอ่ะ
คิดว่าที่เนี่ยมันดีอย่างนึงคือมันไม่ได้หวานมาก แล้วก็ที่ร้านเนี้ยเขามีรสชาติให้เลือกเยอะมากๆเลย
อืม ไม่คือบางบางรสชาติแบบเหมือนเหมือนไม่น่าจะเป็นของหวานได้อย่างไข่เค็มเนาะก็ทำได้เอออร่อยด้วย
มันมีรสแปลกๆด้วยนะรสวาซาบิรสไข่กุ้งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใครอยากลองอะไรแปลกๆแบบนี้ก็มากินได้
ใช่ใช่
ร้านราชาไอศกรีมอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลศรีราชานะจ๊ะ อยู่หน้าร้านเกาเหลาเลือดหมูนายแดง แต่ว่าเราเนี่ยตรงมาเทศบาลศรีราชาจะเห็นง่ายๆเลยป้ายราชาไอศกรีม โอเค เดี๋ยวเราไปกินอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูร้านต่อไปกันเลยดีกว่า นี่มาถึงแล
นี้
ว
่
ร้านต่อไปของเรานี่บัวลอยธาตุหวานเรายังอยู่กันหน้าเทศบาลศรีราชาเหมือนเดิมขยับจากร้านไอศครีมเมื่อกี้มานิดนึงเนาะ
ร้านช็อป ใช่แล้ว นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวเดินมากินต่อป่ะ มาเดี๋ยวเรามาสั่งกันเลย มาถึงร้านบัวลอยแอมขอสั่งบัวลอยดีกว่า
มาถึงร้านบัวลอยก็ต้องกินบัวลอยใช่ปะเมื่อ่กี้เมื่อกี้แอบเดินเข้ามาเขามีน้ำอัญชันให้ทานด้วยนะแอบ
ใช ร้านนี้คือดีมาก
ใช่แอบตักมาจากข้างหน้า
น้ำอัญชันก็คือตักได้เลย
สีแบบสวยมากเลย
มีต้อนรับอยู่หน้าร้าน
อยู่ด้านหน้าใช่ไหม
ใช่จากหน้าร้านเดินเข้ามาก็คือตักได้เลยนี่
มีอะไรบ้าง
น่ากินมากน่ากินมากเนี่ย
มากเลยนะ
เริ่มต้นยี่สิบบาทเองเอาจริงรวมท็อปปิ้งนั่นนู่นนี่ก็ยังไม่เกินสี่สิบสี่สิบบาทห้าสิบบาทเลยอะเออน่า
ใช่
เดี๋ยวแอมขอสั่งก่อนเป็นบัวลอยทรงเครื่องราคา ยี่สิบห้า บาทเอง เรียกให้เขามารับออเดอร์นี่
อ่ามีอะไรบ้าง
มีบัวลอย
บัวลอยทรงเครื่อง
ทรงเครื่อง
แล้วก็ลูกลาน
ลูกลานนมสด
ใช่
สาคูต้นแท้
ใช่จากคุณต้นแท้เนี่ยจะบอกว่าหากินยากมาก
อันนี้แนนสั่ง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าลูกลาน
ลูกลานนมสดใช่ไหม
คือเพิ่งเคยได้ยิน
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันดูน่ากินมากเลย
อ่า
คือข้างนอกมันเหมือนลูกชิดอ่ะ
อ่า
ที่ที่เขาขายเยอะมากนะ
<laughs>
เออมันหนึบหนึบอ่ะ
อืม
อืม
ใช่
เกือบเกือบ
อืมนี่เดี๋ยวแอมมากินต่อ บัวลอยบัวลอย หอมมาก
บัวลอย
หอมมากทุกคนหอมบัวลอยทรงเครื่องก็จะมีนี่มีเผือกมีมะพร้าวมีบัวลอยเนาะ
อ่า อืม
ทุกคน ฟิน
อืม
มีความนุ่มแล้วก็ข้างในก็เขาไม่หวานไม่หวานเลยชอบตรงนี้มากกินแล้วแบบกินได้เยอะอ่ะนี่อันนี้เป็นเมนูแบบอยากแนะนำทุกคนเลยนี
เหมือนกั่บว่าก็ลองหาที่ร้านดูเนาะ
เป็นเม็ดเม็ดมาอย่างนี้เลยนะ
เป็นเม็ดๆแล้วเขาก็ใส่นี่ลำไย
อ่า ลำไยอ่ามีกะทิมีมะพร้าว ข้าวโพด
อันอันอันนี้แบบในคอมเมนต์เราก็หากินยากเลยใช่ไหมมันไม่ใช่แบบมันไม่ได้มีตลอดทั้งปีใช่ป่ะอันเนี้ย
หากินยาก ใช่ มาร้านนี้ต้องต้องโดน
ต้องต้องสั่งนะ
อืม
มีความหอมบัว สาคูมีความหอมของลำไยอร่อยกำลังดีเลยอ่ะ
งั้นชอบความที่มันไม่หวานมากเนาะ
อืม
แล้วก็เอาจริงคือแบบมันกลางๆใครชอบหวานก็ใส่เข้าไปอะไรเงี้ย
อืม
สำหรับเพื่อนๆที่อยากลองชิมขนมอร่อยๆแบบนี้นะ ร้านบัวลอยธาตุหวานจะอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลศรีราชา เปิดตั้งแต่เที่ยงจนถึงสามทุ่ม เปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดนะคะ
มาเรามากันร้านที่สามนี่จะบอกว่าร้าน
<laughs>
ไม่ใช่อ๋ออันนี้เราอยู่หน้าคลินิกเนาะ
ไม่เตรียมตัดขาเตรียมตัดขา
จะบอกว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่เรามาถ่ายตอนแรกๆเนาะแล้วแบบคน่ตามมาเยอะมากแล้วก็มีคน
ถูก ใช ใช่แล้ว
confirm ว่ามันอร่อยมากมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เขาบอกว่าได้คอนเซปต์อะไรนะ
เคยมีคอมเมนต์นึงก็บอกว่าขับรถไปคนนึงก็ขับรถอีกคนนึงแฟนก็นั่งกินไปคนขับรถก็บอกว่าอ่ะ
ทำไมหมด
หมดแล้วยังไม่ทันได้กินเลยต้องกลับมาซื้อใหม่
ใช่ใช่
หมดกลับมาซื้อใหม่
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอะไรนี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านขนมเบื้องกี้แอนด์บุ๋ม
บุ๋ม
นี่เลย นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขายมาแล้วกี่ปีคะเนี่ย ห้าหกปีขายมาตรงเนี้ยประมาณห้าหกปีแล้วนะตอนแรกเหมือนเป็นรถเข็นธรรมดาใช่ไหม นี่ตอนนี้เขา renovate รถนี่เป็นสีชมพูหวานแหววน่ารักมากเลย
ใช่แล้วใช่แล้วเด่นมากเด่นที่สุดเลยตรงนี้ <laughs> เอ้ยเขามีตำนานนะมีตำนานขายตั้งแต่รุ่นแม่เนาะขายจากตลาดนัดก่อนแล้วก็ก่อนที่จะย้ายมาอยู่ศรีราชาด้วยเขาเรียกว่าตำนานมากกว่ายี่สิบปีเลยเนาะ
อ่ะเดี๋ยว ใช่อันนี้ก็คือรุ่นลูกมารับช่วงต่อ
เออใช่ใช่ ใช่
แล้วก็อร่อยอ่ะจริงๆอยากให้มาลองชิมเดี๋ยวเรามาสั่งกันเลยมา
ไม่คือชอบความไข่ขาวเป็นแป้งครีมครีมอ่ะอันเนี้ยคือแบบมันนุ่มมากมันไม่ได้กรอบมันไม่ได้แข็งแบบ ตามที่เราเคยกินอ่ะ
อ่ะมีราคา นี่ไซส์ S M L ก็คือ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เนาะก็มีให้เลือก สาม ไซส์ โอเค เดี๋ยวเราเอาเป็นไซส์ใหญ่เลยเนาะ หวานชุดหนึ่งแล้วก็รวมชุดหนึ่งค่ะ ไหนให้ดูครีมซิอ๋อ อันนี้ตัวครีม
แอมลองตัดแอมลองตัด
จะบอกว่าที่เนี่ยเขาแบบ ไม่ได้ทำหวานนะ เป็นขนมหวานที่แบบเป็นขนมเบื้องที่ไม่ค่อยหวาน นี่เรายังไม่ได้บอกเลยว่าพิกัดร้านของขนมเบื้องเนี่ยจะอยู่ตรงแยกถนนเทศบาลหนึ่งตรงสามแยกตรงไทยพัฒนาเภสัชตรงนี้เนาะร้านจะอยู่ตรงข้ามคลินิกพงศักดิ์หรือไม่ก็คลินิกหมอวิชาเนี่ยแหละอยู่ข้างๆตรง
ใช่ใช่ใช่
ดี เอช แอล อยากกินอดใจรอ
นี่นี่นี่เห็นว่าให้ลูกค้าทอนเงินเองนะ
เพราะว่าที่ร้านเขาจะไม่จับเงินนะคะ เพราะว่าเขาต้องทำขนมไปด้วยเนาะแหมสะอาดสะอาดแน่นอน
อันนี้ยังไม่ได้กอภาพแต่อย่างใดนะเขาทำเร็วอย่างนี้อยู่แล้วนี่
โทรมาสั่งก็ได้นะครับ
อ๋อโทรมาสั่งได้ไหนให้ดูดูเบอร์ซิมี
มาสั่งก็ได้
ใช่ใช่เบอร์ตรงนี้
เบอร์เบอร์เบอร์ตามนี้เลย
มี Facebook ด้วย
หยุดทุกวันไหนนะ
ส่วนใหญ่ก็ถ้าผมหยุดแม่ก็จะมาสลับ
อ๋อสลับกันมาก็คือไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดอืม
อ๋อขายทุกวัน
เพราะว่าเขาจะช่วยกันสลับกัน
คือถ้าใครมามาไม่เจอน้องก็คือก็ใช่นะก็ของแท้นะเพราะว่าเป็นแม่
ใช่
แม่แม่
<laughs> ก็เป็นแม่ขายนะ
คือของเขาอะดีอย่างหนึ่งอะ ทั้งตัวฝอยทองทั้งตัวไอ้ครีมของเขาอะมันไม่หวานอะแล้วมันกินได้เรื่อยๆคือถึงได้บอกไงว่ากินไปแป๊บเดียวเพลินแป๊บเดียวหมด
กินเพลินเพลิน
โอเค อ่า
เฮ้
โอเค
ขอบคุณค่ะ
นี่
ย
ค่ะอุ้ยได้มาแล้วมาแล้ว
ได้มาแล้ว เดี๋ยวให้
เฮ้ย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 
เขาแบบเป็นชิ้นเล็กพอดีคำแล้วมันคือแบบอืม
เนี่ยมันจะเห็นว่าแบบมัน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 ไม่ได้แข็งอ่ะมันยังแบบมีครีมนิ่มๆเหมือนปะเนี่ยเนี่ยยังแบบแล้วเวลาเข้าปากมันจะแบบนุ่มมาก
อาชนชน
อ่า
เข้าปากไปแล้วเมื่อกี้
อืม มันอร่อยมันกินเพลินอ่ะอย่างที่แอมบอกนะว่ามันรสชาติมันไม่ได้หวานมากแล้วมันกินได้เรื่อยๆอร่อย
ใช่ ใช่ แล้วครีมเนี่ยเขาทำใหม่ทุกวัน
อืม
ทำใหม่ทุกวันเป็นครีมไข่ขาวอืม
สำหรับใครที่อยากจะมาที่ร้านเนี่ย
<laughs>
ขายทุกวันนะ ตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายสองเนาะจนถึงสองทุ่มครึ่ง
ได้ใคร
สามทุ่มครึ่ง
ใช่
ที่อยากมา
สองสองทุ่มพอสองทุ่มพออ่ะ
ใครอยากมาตามมาได้เลย
ใช่แล้ว
อร่อยที่สุดในศรีราชา
ใช่
จริงๆ
เน
แล้วร้านี่ร้านร้านที่ต้องห้ามพลาดต้องมา
อันเนี้ยคอน confirm confirm จริงๆ ไปแล้วนะ คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย